จากเหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ทาง TOTAL ไทยแลนด์ได้รับประสานงานจากทีมงานคุณบุ๋มปนัดดา จึงได้เข้าช่วยเหลือฟื้นฟูโรงเรียนอาริยาวิทย์ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ทางร้านลูกค้าของ TOTAL ทราบข่าว จึงได้ร่วมสนับสนุนมอบปั๊มอัดฉีดให้กับทางจิตอาสา เพื่อส่งต่อการช่วยเหลือให้กับพี่น้องชาวเชียงราย อันนี้ก็คือ เครื่องยนต์อัดฉีดใช้น้ำมันเบนซิน TOTAL นะครับ อันเนี้ยลูกค้าของทางบริษัทกิจเสรีนะครับ ร้าน พี เอส พี Mart นะครับ อยู่ที่ศรีนครินทร์จังหวัดกรุงเทพนะครับ พอเขาทราบว่าทางทีม TOTAL เราเนี่ยจะมาช่วยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยเขาบอกเลยว่าเปิดบิลเก็บเงินเขาเลย แต่ขอร้องอย่างหนึ่งให้เอาเครื่องอัดฉีดตัวเนี้ยครับมาใช้ให้เป็นประโยชน์มากสุด แล้วก็ถ้าเกิดถึงหน้างานแล้วเนี่ยมีหน่วยงานไหนจิตอาสาไหนเนี่ยที่ต้องการเอาไปต่อยอดเนี่ยก็ยินดีมอบให้เลย ซึ่งผมเป็นตัวแทนของเฮียต่ายร้านพี
ครับ
เอส พี Mart นะครับ ก็ขอมอบเครื่องอัดฉีดใช้น้ำมันเบนซิน TOTAL เนี่ย
ครับ
มอบให้กับทางพี่ได้เลยนะครับ
ครับในนามของจิตอาสานะครับปู่เจ้าสมิงไพรล้านนานะครับในสายงานของพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์อยุธยานะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักของทุกคนดีอยู่แล้วนะครับพวกผมมีจิตอาสาที่จะไปช่วยกันล้างวัดทั่วแม่สายเพื่อช่วยกันทำความสะอาดเพื่อเป็นการต่อยอดพระศาสนาบำรุงพระศาสนาและ
ครับ
เป็นการลดภาระของพระสงฆ์นะครับ
อย่างผมถามพี่นิดนึง
ครับ
อย่างพี่ทำไมถึงอยากได้น้ำมันครับทำไมไม่เอาเป็นไฟฟ้า
เพราะว่า ในแม่สายตอนนี้ครับกระแสไฟ บางที่ยังโดนตัดอยู่นะครับเราเห็นว่าเครื่องตัวนี้ใช้น้ำมัน
ถูกต้องครับ
แล้วบางที่ น้ำประปายังไม่เข้าเราก็ต้องเอาน้ำใส่ถังสองร้อยลิตรของเราเพื่อที่จะเข้าไปบริการวัดถึงที่
โอเค
นะครับ
ตัวเนี้ยคือต่อจากก๊อกน้ำก็ได้ดูจากถังก็ได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
เป็นประโยชน์มากนะครับ
ถูกต้องครับซึ่งผมมองหา อุปกรณ์ชิ้นนี้มานานมาก
ครับ
ซึ่งเราไม่สามารถจะหาได้เลยซึ่งโชคดีมาเจอบริษัทนะครับก็เลยขอเอาไว้เพื่อเป็นบุญ
ครับผม
ในการสร้างกุศลต่อไปครับ
ได้ครับ อันนี้ผมขอมอบอความดีแล้วก็บุญกุศลนะครับให้กับร้านเฮียต่าย พี เอส พี มาเลยนะครับที่ว่า
ครับ
มอบเครื่องนี้มาให้เราได้ใช้แล้วก็ทางผมเนี่ยต่อยอดต่อบุญให้ทางเฮียต่ายให้กับพี่เขาไปช่วยเหลือหลากหลายวัดเลยนะครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเฮียต่ายไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอ
ขอบคุณมากครับ
บารมีนะครับของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับบารมีของเทพเทวดาที่ปกปักรักษาเมืองไทยนะครับ ได้ดลบันดาลให้เฮียต่ายได้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สาธุครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
อนุโมทนาบุญกับพี่ด้วยนะครับ
ครับสาธุครับ
สาธุครับ พี่ครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อเสื้อผ้านะครับ
ครับ
จากน้ำใจของพี่น้องคนกรุงเทพนะครับ
ครับผม
เราคนไทยด้วยกัน
ครับ
ฝากพี่เอาไปมอบให้กับผู้ประสบภัยด้วยนะครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับในผมในนามจิตอาสา บารมีปู่เจ้าสมิงไพรล้านนานะครับ พวกผมจะสานต่อและ ดำเนินเจตนารมณ์ของพระอาจารย์แจ้ในการช่วยเหลือสังคม
ครับ
ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ